ชิทိုင်းสกาก็อุาาออออดๆเล่นล่ะจ้าย่าอะคูตะคะมาတော့အင်းအကူအလောက်တေမှာအတုံးများတဲ့စကလုံးนี่ကိုအတူတူလိမ့်လာသွားကြာမှာဖြစ်ပါတယ်เปิดไฟเปิดไฟมี phpunit ပါเปิด soda กาับ phpunit น,นะเนาะไฟ soda กาม็มีเปิดไฟ มีผู้หิปาเปิดประตูเปิดประตูตะก้าพุ้หญิปาเปิดโุดากาผุญินะเนาะประตูโุดากร้ารอจก้าเปิดประตูตะก้าพุ้หิปาเปิดประตูห้องเปิดประตูห้องอาคารจะก้าพุ้หญิปา เปิดโสดากาผู้ยเนประตูโสดาการ์ตะการบ,บอยระห้องโสดากาอาคารประตูห้องสวยเนาะอาคารตะการบ,บอยระเปิดประตูห้องเปิดประตูห้องอาคารตะการผู้ยิงบาเปิดประตูรวูว เปิดประตูรั้วชันตะกาผู้ิบารั้วโซเรสกาโูจิอาอัรั้วโซดากา,า,กา,า,า,กาชันซิโยบอราเนาะประตูรั้วสวยเนาะชันตะกาเปิดประตูรั้วชันตะกาผุ้ิบาเปิดตู้เย็นเปิดตู้เย็นยเย่แคสติดาผุ้ิบา ตู้เย็นสุดากา,ร,าร์โบเยเคติดจาเปิดสุดากาพุ่ยนะเนาะเปิดตู้เย็นเยเคติดจ่ดาพุ่ยมาทิ้งขยะทิ้งขยะ,ขยะอับไม่เปียกปา่าทิ้งสุดาการ์ซึมเปียดเนาะขยะสุดากาอับไม่ทิ้งขยะอับไม่เปียกปา่า ปิดแอร์ปิดแอร์แอร์ก่อนไปป่าปิดแอร์ปิดสูดากะศไปจ๋าเอสูตรอากะแอร์กอนกัาานนเบี้ยนะเนาะปิดแอร์แอร์กอนไปป่าปิดน้ำปิดน้ำเยไปยไป่าปิดสูดากะศไปจ๋าน้ำสูตรากะศเย ปิดน้ำยีเป,ป้ป่าปิดฝาหม้อ,อป,ป,ปิดฝาหม้อโอ้อพงเป้ปนะ่าปิดโซดากะเป้จาฝาโซดากะอพงหม้อโซดากะโอเบียเนาะฝาหม้อสวยเนาะโอ้อพงปิดฝาหม้อโอ้อพงเป้ป่าปิดประตู ปิดประตูจกาเป้ป่าปิดส Marcel, Onion, ุดากะเป้กจ๋าประตูจกาปิดประตูจกาเป้ป่าปิดหน e ้าต่างปิดหน้าต่างจะเดมเป้าเป้กป่าปิดสุดากะเป้กจ๋าหน้าต่างสุดากะจะเดมเป้าเย่ยานัเนาะปิดหน้าต่างจะเดมเป้าเป้กป่า ปิดผ้มามา่านปิดผ้าม่านคันซีไล่กาเปกป่าปิดสุดากาเป็กจาผ้าม่านสุดากาเราคัานซีไล่กากูเบลลาปิดผ้มาม่านคันซีไล่กาเปกป่ากวาดใบไม้กวาดใบไม้ตีย้อยกูตะเปียซีเลบา่า กวาดสุรากะตะเปียกสีแล่ราเนาะใบไม้สุรากะတော့ติยွက်กวาดใบไม้กวาดใบไม้ติยွက်ကိုตะเปียกสีแล่ပါกวาดพื้นกวาดพื้นสุรากะจန်းโกตะเปียกสีแล่ပါလို့ပြောတာผิดတယ်จานပြင်ကိုตะเปียกสีแล่ပါกวาดพื้นจานပြင်ကိုตะเปียกสีแล่ပါ กวาดสุดากะแต่เปียสีเหลืาเนาะพื้นสุดากาจาดนะจาเปลี่ยนโบียวระกวาดพื้นจาเปลี่ยนโง่แต่เปียสีเลือปนะรดน้ำผักอาจวยเย,ยี่ยล้องปนะรดน้ำสุดากะรอยเยี่ยล้องหนาเนาะผักสุดากะอาจวยรดน้ำผักอาจวยเย,ยี่ยล้องปนะรดน้ำต้นไม้ รดน้ำต้นไม้อเป็นเยลางปารดน้ำสุดากะเยล้างนาต้นไม้โุดากะเราอเป็นเนที่เป็นหนต้นไม้เราตรงไหนรดน้ำต้นไม้อเป็นเยล้างปาที่เป็นเยลางปลาล้างล้างสีโจเรล้างห้องน้ำ ล้างห้องน้ำเองตาซีบ่าล้างสุระกาซีจอด่าห้องน้ำสุระกาเราเองตาเบยร่าล้างห้องน้ำเองตาซีบ่าล้างรถล้างรถกาซีบ่าล้างสุระกาซีร่ารถสุระกากาล้างรถกาซีบ่าล้างแก้ว ล้างแก้วค่ซสบ่าแก้วสุดากกค่กูบียวลาเนาะล้างแก้วค่ซสบ่าล้างหน้าล้างหน้าเนยไหนาดิปาล้างสุดรกะสีจอราหน้าไม่หนาล้างหน้าเนยไหนาดิปาเตารีดเตารีดมีปู เตารีดมีผู่รีดผ้าอาวุธมีผูด,ด้ปารีดโซดาการจีเนียมามีผูดด่้ตยหาเนะาะผ้าโซดากาอาวุธรีดผ้าอาวุธมีผูด,ด้ปายังไม่ได้รีดยังไม่ได้รีดมีผูมานได้ย่าเดยผูยังไม่ได้รีด มีปูมาได้ย่าเตะปูเก็บจานเก็บจานประการเต้งบ่าเก็บจานเก็บโซดากะเต้งหน่ารูเก้าจ่ารู้เก้าเต้งหน่ารู้เก็บโลตองเน่เก็บจานประการเต้งบ่าเก็บใส่จานเก็บใส่จานประกานเน่เก้าเท่บ่าเก็บโซดากะเก้าเต้งหน่าเนาะ ใส่จานโซดากับประกาเนเทเก็บใส่จานประกาเนเก้าเทบาเก็บใส่ถุงเก็บใส่ถุงเอทเก้าเทาบาเก็บโซดาการอเก้าเต็งนะเนาะถุงโซดาการอเใส่ถุงโซดาการอเอกเทเทเก็าบาใส่ถุงเอทเก้าเทาบา เก็บใส่ถังขยะเก็บใส่ถังขยะอมไม่โป้งเด็กก้าวเทป่าเก็บโซดาคารอเนสก้าวเตนไงไน่าเนาะใส่โซดาคาร์เตะละถังขยะสวยเนาะอมไม่โป้งเก็บใส่ถังขยะเก็บใส่ถังขยะอมไม่โป้งเด็กก้าวเทป่าเก็บขยะ เก็บขยะออาไม้ก้าวปาเก็บขยะเก็บขยะออาไม้ก้าวปาเก็บไว้ในห้องเก็บไว้ในห้องอาคารเท็งชาบ่าเก็บโุดากาเก้าเต็งหนาเนาะไว้ทาราในห้องโุดากาเนาะอาคารเดเก็บไว้ในห้อง เก็บไว้ในห้องอาคารแท้เต็งคาบ่าดูดฝุ่นดูดฝุ่นพงศสกปาดูดสูดากาศสกจ๋าเนาะฝุ่นสุดากาบพงหม่วงบูวร้าดูดฝุ่นพงศสกปาดูดฝุ่นในรถดูดฝุ่นในรถกาเทผพงศสกปา ด đó, nies, like me, ham, you, ates, ูดฝุ <t <t ่นสูดากาผงสกจาในรถกาเดดูดฝุ่นในรถกาเรผงสกปาเช็ดโต้เช็ดโต้สเปย์ต้ปาเช็ดสดากะศเต้เนาะเต้าสุดากะสเปยเช็ดโต้สเปย์เต้าปาเช็ดกระจก เช็ดกระจกมานเต้าป่าเช็ดตกจาเนาะกระจกโซดาการมานเช็ดกระจกมานเต้าป่าเช็ดระเบียงเช็ดระเบียงเช็ดระเบียงวารานดาเต้าป่าเช็ดโซดากาต้กจาระเบียงโซดากะวารานดาวเยอะละเนาะเช็ดระเบียง บันดาเต้าปาเช็ดให้แห้งเช็ดให้แห้งเช่าอ่องเต้าปาเช็ดโซดากะเต้าจ๋าแห้งโซดากะเช่าจ๋าเนาะให้แห้งโซดากาเช่าอ่องเช็ดให้แห้งเช่าอ่องเต้าปาเปลี่ยนผ้าปูที่นอนเปลี่ยนผ้าปูที่นอน เอ้ยาคินเล็บเปลี่ยนสุดากาจีนียมาเละอ่ะเนาะผ้าปูสุดากาอัคินอัเทลเบียร์ละที่นอนสุดาการเราไอยาผ้าปูที่นอนสวยเนาะเอ้ยาคินเปลี่ยนผ้าปูที่นอนเอ้ยาคินเล็บเปลี่ยนผ้าห่มเปลี่ยนผ้าห่มสองเล็บปลา เปลี então, ่ยนสุดาการเละร่ะผ <internally. S 3> <ver> ้าห่มสุดาการหรอเสีวิบยะเปลี่ยนผ้าห่มสียงเละปะเปลี่ยนผ้าห่มสียงเละปะเปลี่ยนหมอนเปลี่ยนหมอนกาองเละปะเปลี่ยนสุดาการเละร่ะเนาะหมอนสุดาการกาองเปลี่ยนหมอนกาองเละปะ รับโทรศัพท์รับโทรศัพท์ท้องไก่บารฟงหลาและข่ามาฟงไก่เหนารับโทรศัพท์รูปเยอะเลยเนาะรับโทรศัพท์ท้องไก่บารับของรับของพิซีและขาม้ารับของรับโซรากะและขนาเนาะของโซรากะพิซีรับของ พี่สีขาคนบารับแขกรับแขกเอจูบาที่เนี่ยม,มารับสุดเดสกาตีจูสุดเดสกาพี่เดเนาะตอนรับสุดเดสกาแท็ะตะลง้งแทะทารับพี่เดรับแขกเอจูบาซื้อของกินซาสยาวเวบาซื้อโซดาเกลเวราของกินซาสยาวเบียราเนาะซื้อของกิน ซาสยาเวบาซื้อของใช้ซื้อของใช้อะต้องอสองพิซีเวบาซื้อโซดากเวลาของใช้อะต้องอสองพิซีซื้อของใช้อะต้องอสองพีซีเวบาซื้อกับข้าวซื้อกับข้าวหินเวบา ซื้อโซดากาเวรากับข้าวสุดาการรทำมินเนตไวซาไดอา,าวเฮโนเบลลาเนาะซื้อกับข้าวเินเวบาทำกับข้าวทำกับข้าวเินแชปปาทำสซดาการโลกจ๋าเนาะทีเนียมาโลกจ๋ากับข้าวสุดากาเฮนทำกับข้าวสุดาการรเฮนแชปปาหลบเบลลาหุงข้าว ห,หุงข้าวทเมนแชปาหุงข้าวทเมนแชป้านึ่งข้าวเหนียวนึ่งข้าวเหนียวเก้าเยาินเปลาปานึ่งโซดากาตินียามาเป้่าเนาะข้าวเหนียวโซดากาก้าเยินนึ่งข้าวเหนียวเก้าเย็นเปลาปาใส่ถุง ใส่ถุงเอกแทบะเนาะใส่ถุงเอกแทบะใส่ตู้เย็นใส่ตู้เย็นเยแค่ติดจ่าเล่แทบะใส่ตู้เย็นเยแค่ติดจ่าเล่แทบะใส่จานใส่จานประกันแทบะใส่จานประกันแทบะ เติมข้าวทมินทัดเท่พาเติมโซดาก็ทัดเท่อ่ะเนาะทัดเท่อ่ะทัดพี่อ่ะข้าวโซดาก็ทมินเติมข้าวทมินทัดเท่พาเติมน้ำเติมน้ำเย่ทัดเท่พาเติมน้ำเย่ทัดเท่พาขัดหม้อ ขัดหม้อโอ้ไต้ปาขัดโซดากะไต้ดาเนาะโอ้ไต้ป้าสวยเนาะขัดหม้อขัดหม้อโลตองเนี่ยขัดหม้อโอ้ไต้ปาขัดพื้นขัดพื้นโซดากะเราจันไต้ป้าโลเบราพื้นโซดากะจานพีโนเบียร์าเนาะขัดพื้นจานไต้ปาขัดห้องน้ำขัดห้องน้ำ เอ็งตาจัานได้ปาขัดห้องน้ำเอ็งตาจัานได้ปาขัดรองเทา้าขัดรองเทา้าพันหนาดได้ปะรองเทา้าสโตรการพันหน้ากุบยาระขัดรองเทา้าพันหนาดได้ปาเครื่องเป่าผมเครื่องเป่าผมสเปนเลมโอกแซด เครื่องซักผ้าเครื่องซักผ้อาอวุธฉอแสกเครื่องตัดหญ้าเครื่องตัดหญ้าเนบแชสแสดเครื่องดูดฝุ่นเครื่องดูดฝุ่นผงโซกแสดกระเป๋ากระเป๋าเอกกระเป๋าเดินทาง กระเป๋าเดินทางขยี้สองเอกกระเป๋าสุดากาเอกเนาะเดินทางสุดาขยี้ตัวล่ะกระเป๋าเดินทางสวยเนาะขยี้สองเอกเปียกน้ำเปียกน้ำเยซูเรเปียกน้ำเยสูเรเสื้อผ้าเปียกน้ำเสื้อผ้าเปียกน้ำ เสือ้อผ้าโุดาการอาวุธซาเนาะเปียกน้ำสุดาไกยซูเดเสืส้อผ้าเปียกน้ำอาวุธซาเยซูเดเสื้อผ้าเปียกน้ำอาวุธซาเยีสูเดตู้เสือ้อผ้าตู้เสือ้อผ้าอาวุธปีดตู้เสื้อผ้าอาวุธปีดู แช่เย็นอะเอิงบแช่เย็นอะเอิงบาแช่แข็งแช่แข็งเอเคอองสิงบเนาะแช่โซดาเกสินะแข็งสุดาเกที่เนี่ยมาเอเคเหาเบียรเนะแช่แข็งอเคอองเซิงบะอุ่นอาหาร อุ่นอาหารอซาอต้านุ้ยป่าอุ่นสซดาการนุ้ยหล่ะเนาะอาหารอซาอต้าอุ่นอาหารอุ่นอาหารอซาอต้านุ้ยป่าต้มต้มเปรี้ยวปาน้ำอุ่นน้ำอุ่นสซดาการเย่นุ้ยน้ำอุ่นเยนุ้ย น้ำร้อนน้ำร้อนเยปูน้ำร้อนเยปูน,น,ยปน้ำแข็งน้ำแข็งเยแคน้ำเย็นน้ำเย็นเยเอ,เอตัดหญ้าเมียเพียปาตัดหญ้าเมียเพียปา ตัดต้นไม้ตัดต้นไม้ติปีนเชี่ยป่าตัดต้นไม้ติปีนเชี่ยป่าติปีนเข้าป่าทำเร็วๆทำเร็วๆเมียเมียนเลิกป่ารีบรีบทำรีบรีบทำต้อต้วเลี้ยเลิกป่ารีบรีบทำ ตัวตัเล่โลกป่าพูดเบาๆพูดเบาๆโจโจเลี้ยเปียวบาพูดเบาๆโจโจเลี้ยเปียวบาห้ามพูดเสียงดังห้ามพูดเสียงดังอาจารย์เจเจมาเปียวอยาพูดเสียงดังสุดอ่ะกับอาจารย์เจเจเปียวอ่ะเนาะห้ามพูดเสียงดัง อาจารย์เจเจมาเปียวยาห้ามนั่งที่นี่ห้ามนั่งที่นี่จีมามาถ่ายยาห้ามนั่งที่นี่จีมามาถ่ายยาห้ามคุยโทรศัพท์ห้ามคุยโทรศัพท์ฟงมาเปียวยาคุยโทรศัพท์สุดากับฟงเปียวเราเปียวดา ห้ามคุยโทรศัพท์ห้ามคุยโทรศัพออท์ฟงมาเบยวยาเททิงทท้งเททิ้งตุ่มพี่ป่าเททิท้งตุ่มพี่ป่าเทน้ำออกเทน้ำออกเยตุนโชคป่าเทโซดาการะตุ่นนาเนาะ น้ำสุดากายเยเทน้ำสุดากาเราเย,ยตุนนะเนาะเทน้ำออกสวยเนาอเย,ยตุนโชคปาเทน้ำออกเย,ยตุนโชคปาอาลองเสินเพียจ้าบาสีชิน้น